สวัสดีครับท่านผู้ชม Lama News ขอนำเสนอรายงานต่อท่านผู้ชมเกี่ยวกับมูลค่าความเสียหายจากการสู้รบระหว่างรัสเซียกับยูเครนในวันที่ หนึ่งพันสิบเก้า ครับ ผลเป็นดังนี้ครับ การสู้รบที่ดุเดือดที่สุด เอ่อ อยู่ที่ภูมิภาค โดเนตนะครับ ที่เมืองโปคอฟ ทางทหารรัสเซียเสียชีวิต หนึ่งพันสี่ร้อย นาย บาดเจ็บเพิ่ม เจ็ดพัน นาย รถถัง ถูกทำลายเพิ่ม สอง คัน รถหุ้มเกราะถูกทำลายเพิ่ม ยี่สิบ คัน ยานยนต์ถูกทำลายเพิ่ม สามสิบหก คัน ปืนใหญ่ถูกทำลาย สาม โดรนถูกทำลาย สี่ ลำ ครับ มาถึงตอนนี้เป็นที่สังเกตได้อย่างชัดเจนนะครับ ว่า กำลังพลเท่านั้นนะครับที่ยัง เสียเสียชีวิตอยู่ในระดับสูง แต่ว่ารถถังรถเกราะยานยนต์ทางทหารปืนใหญ่ วันนี้ยอดการสูญเสียน้อยลงมากครับ แล้วก็อุปกรณ์พิเศษนะครับ ระบบเรดาร์ ระบบแจมสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ถูกทำลายเพิ่ม สี่ ระบบครับ กระสุนปืนใหญ่ใช้ไป สามพัน ลูก กระสุนปืนเล็กใช้ไป หนึ่งแสน ลูก จรวด อาร์ พี จี ลูก อาร์ พี จี นะครับ ใช้ไป ห้าพัน ลูกนะครับ รวมมูลค่าความเสียหายของกองทัพรัสเซียในวันที่ หนึ่งพันสิบเก้า เท่ากับ สิบสี่ ล้านสามแสนเจ็ดหมื่นสี่พันหกร้อยหกสิบล้านแปดแสนบาทครับ เพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้ หกพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านสองแสนบาทครับ การสู้รบ ที่เมืองโปคอฟนะครับกองทัพ ยูเครนใช้อุบาย ล่าถอย ทำให้ทหารรัสเซียได้ใจ รุกไล่ติดตาม พอได้ระยะ พอ สมควร แล้ว กองกำลังของยูเครน ที่ซุ่มอยู่ สองข้าง ก็เปิดฉาก โจมตี กระหน่ำเข้ามานะครับทั้งสองด้าน ส่วนที่ทำทีเป็นล่าถอยในตอนแรกก็กลับมาโหมกระหน่ำ โดย เรียกได้ว่ายุทธวิธีนี้ ทหารรัสเซียที่เข้ามา สู่กับดัก ไม่มีทางรอด เลยทีเดียวนะครับ ส่วน กองทัพรัสเซีย ขาด ยุทโธปกรณ์รถถังรถเกราะ ครับวันนี้ ใช้ทหารราบล้วนๆครับเรียกว่ายุทธวิธีคลื่นมนุษย์ ที่ทุกท่านคุ้นเคย ครับ ใช้กำลังพลจำนวนมาก รุกเข้าไปอย่างต่อเนื่องนะครับตลอดทั้งวันทั้งคืน เอาชีวิตทหาร แลกกับ ลูกปืนนะครับ โดยคาดหมายว่า จะทำให้กระสุน ของยูเครนนั้นหมดลง แล้วก็ทางฝ่ายยูเครนต้องล่าถอยไป คือสิ่งที่ รัสเซียคาดหมาย ซึ่ง ถ้าเป็นแบบนั้น ก็หมายถึง รัสเซียจะสามารถ รุกคืบยึดพื้นที่ได้เพิ่มเติม แต่ว่าสถานการณ์ ผิดคาดครับ ทางยูเครนกระสุนไม่หมดสักที แค่วันนี้วันเดียว ที่เมืองโปคอฟที่เดียว ครับ กองทัพรัสเซีย สูญเสียทหารไป ร่วมเก้าร้อยนาย นะครับ ยังไม่เป็นที่ชัดเจนครับแต่ว่าเสียชีวิต เป็นจำนวนมาก ครับ เรียกว่าเข้าไปเท่าไหร่ เสียชีวิตหมด รุกคืบไม่ได้เลย แม้แต่นิดเดียว ซึ่งถ้า กองทัพรัสเซียยังทำแบบนี้ต่อไป คงจะ ลำบาก แน่ๆนะครับ ยุทโธปกรณ์ ก็หมดไปแล้วครับอย่างชัดเจน ยอดการสูญเสีย รถถังปืนใหญ่ ยานยนต์ก็ น้อยมากครับไม่มีจะเสียนั่นเองนะครับ ส่วนกำลังพลก็ ลดน้อยลงทุกที ซึ่ง ถ้าเป็น ภาษามวยนะครับตอนนี้ กลางยกห้า กำลังผ่านไป กลางยกห้า แล้วนะครับ ยูเครนเป็นต่อนะครับ สิบเอาหนึ่ง นะครับหรือว่า ถ้าพูดตรงๆก็คือ รัสเซียแพ้แน่ๆ ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ครับขอบพระคุณทุกคำติชม ครับสวัสดีครับ